อรุณสวัสดิ์ยามเช้าวันพุธที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ Here we go News by StepGuru โดย Laser Benz ในวันนี้มาอัปเดตข่าวคราวฟุตบอลกันเช่นเคยนะครับ
ข่าวเร็ว ฉับไว แม่นยำ ตามไลน์แอดด้านล่างที่คุณเห็น ถ้าใครสนใจกดเข้าไปลุยกันได้เลย
มาดูกันที่ข่าวแรกครับ ผลบอลของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ เพิ่งจะเตะจบลงไปเมื่อไม่กี่ชั่วโมงมานี่เองนะครับผม หงแดงลิเวอร์พูลครับ ก็บุกไปเอาชนะเบนฟิก้าได้ สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นผลการแข่งขันที่ตามคาดครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยออกนำไปก่อน สอง ประตูต่อศูนย์ครับ จากอิบราฮิมาโกนาเต้แล้วก็ซาดิโอมาเน่นะครับ แล้วก็เบนฟิก้าเนี่ยมาตีไข่แตกได้จากดาวินนูเนสนะครับ ก็เป็นตัวเก่งของทีม สองหนึ่ง ซึ่งเกมเนี่ยเอาละครับ สองหนึ่ง เนี่ยไล่มาครับ แฟนเบนฟิก้ากับกองแช่งเนี่ยเริ่มได้ลุ้นว่าเฮ้ยมีโอกาสเสมอหรือเปล่า แต่หลุยส์ดิอาซนะครับก็มาปิดฝาโลงครับ แล้วก็เอาชนะไป สามต่อหนึ่ง นะครับ ซึ่งเดียโก้โชต้าเนี่ยน่าจะยิงประตูที่สี่ได้ด้วยนะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ครับ แต่ลิเวอร์พูลเนี่ยก็บุกไปเอาชนะที่โปรตุเกสไปได้ถึง สามต่อหนึ่ง เลยทีเดียวนะครับ ส่วนผลอีกคู่ครับ แมนซิตี้นะครับ ก็สามารถเอาชนะแอตเลติโกมาดริดไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ได้ประตูชัยจากคิงแอสซิสต์อย่างเควินเดอบรอยน์นะครับ เป็นคนซัดประตูชัยไป ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าเกมหน้าครับ เตะกันในวันสงกรานต์นะครับ สิบสาม เมษายน เวลาตีสองนะครับ ผมก็มาดูว่าผลคู่ระหว่างลิเวอร์พูลเจอกับเบนฟิก้าอีกครั้ง แล้วก็แมนซิตี้เจอกับแอตมาดริดนั้นผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรส่วนคืนนี้ครับมีเตะกันสองคู่นะครับ นั่นคือเชลซีครับเจอกับเรอัลมาดริด และก็บียาร์เรอัลนั้นเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองครับ มาต่อกันที่ข่าวต่อมาครับ เป็นข่าวคราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ นั่นคือพอล ป็อกบาครับจ่อที่จะย้ายทีมอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับซัมเมล รักเคิร์สนะครับ ก็เป็นหัวหน้าข่าวฟุตบอลของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวนะครับ รายงานว่าปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยได้ยื่นข้อเสนอให้กับพอล ป็อกบาแล้ว แต่ว่าข้อเสนอนี้ยังน้อยกว่าที่แมนยูเนี่ยยื่นไปให้เขาครั้งสุดท้ายอยู่ดีนะครับ อย่างไรก็ตามครับ มีแนวโน้มที่สูงมากครับที่ป็อกบาเนี่ยจะย้ายทีมจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ว่าคราวนี้ครับอาจจะย้ายกลับไปที่ยูเวนตุสนะครับ ซึ่งมีเปอร์เซ็นต์สูงมากๆ ขณะที่ทุกคนในทีมแมนยูไนเต็ดเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าป็อกบาจะย้ายทีมไม่แน่ มิโนไลโอล่าเนี่ยกระทุ้งอยู่ทุกวันครับว่าเฮ้ยเองย้ายเถอะ ถ้าอยู่แมนยูเนี่ยประสบความสำเร็จยากอย่างแน่นอนครับ ทำให้ทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเนี่ยก็ได้เล็งหาตัวแทนของป็อกบาแล้วนะครับว่าจะเป็นใครดี จะเป็นรูเบนเนเวสหรือว่าจะเป็นใครก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆครับแมนยูถ้าเสียป็อกบาไปเนี่ยซื้อแน่ๆครับในซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ครับ มาต่อที่ข่าวต่อมาครับเป็นข่าวของว่าที่นักเตะใหม่ของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาครับนั่นคือโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับมีการอัปเดตข้อมูลกันเล็กน้อยนะครับเกี่ยวกับดีลดีลนี้แหล่งข่าวจากมาเตโอมาเรโตนะครับเป็น tier หนึ่งสายสกายสปอร์ตนะครับและก็โทนี่ควรมาตี้ได้ยืนยันเลยนะครับว่าดีลนี้มีความเป็นไปได้มากกว่าดีลของเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์ที่จะย้ายมาสู่บาร์เซโลนาในซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับโดยมีการประชุมร่วมกันไม่ต่ำกว่าสองครั้งไปแล้วระหว่างโจนลาบอต้า ประธานสโมสรของบาร์เซโลนากับปินิซาฮาวีครับเอเย่นของเลวานซึ่งความสามารถของทั้งสองคนนั้นยอดเยี่ยมอย่างมากอาจจะมีโอกาสทำให้ดีลนี้นั้นมันง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับแถมตัวเลวานเองเนี่ยก็โอเคครับที่ย้ายจากไบเยิร์นมิวนิกมาสู่ถิ่นคัมป์นูของบาร์เซโลนาด้วยเช่นกันนะครับฝั่งของไบเยิร์นมิวนิกนะครับก็ได้รู้เลยครับว่าบาร์ซ่าเนี่ยต้องการตัวอยู่เหมือนกันแหละว่าทางด้านของไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยก็ต้องการต่อสัญญากับทางด้านของเลวานออกไปเพราะสัญญาของเลวานเนี่ยเหลืออีกหนึ่งปีเท่านั้นนะครับแต่ว่าถ้าเลวานจะย้ายเนี่ยทางด้านของไบเยิร์นมิวนิกนั้นก็จะพยายามเรียกเงินให้ได้มากที่สุดสำหรับค่าตัวของเลวานนะครับโดยบางสื่อเนี่ยบอกด้วยว่าบาร์ซ่านั้นเสนอสัญญาให้กับเลวานสองปีบวกออปชั่นเสียสัญญาอีกหนึ่งปีเลยทีเดียวนะครับและส่วนของปินิซาวีเนี่ยจะช่วยต่อรองราคากับค่าเหนื่อยให้ไม่แพงจนเกินไปเกี่ยวกับดีลดีลนี้ด้วยเหมือนกันนะครับมาต่อที่ข่าวต่อมาครับเป็นข่าวว่าที่แนวรับใหม่ของ เอ ซี มิลานครับนั่นคือสเวนบอตแมนนะครับมีข่าวว่าจ่อปิดดีลที่จะมาเสริมทัพไปยังถิ่นซานซิโร่ของมิลานแล้วนะครับซึ่งนักของมิลานนะครับตกเป็นข่าวว่าจ่อที่จะเช็คบิลในการดึงตัวสเวนบอตแมนครับแนวรับชาวดัชของลิวมาครองในซัมเมอร์นี้แล้วนะครับผมพวกเขาเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงของระหว่างลุ้นแชมป์นะครับแต่ว่าน่าเสียดายครับที่ล่าสุดเนี่ยเสมอได้เพียงแค่ศูนย์ต่อศูนย์ในการเจอกับโบโลญญาทำให้ตอนนี้ครับเป็นจ่าฝูงทำแต้มเหนือนาโปลีเนี่ยเพียงแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นแต่ว่าฤดูกาลหน้าครับทางด้านของมิลานเองเนี่ยก็วางแผนเหมือนกันว่าต้องการเสริมแนวรับให้ดียิ่งขึ้นก็เลยเล็งไปที่สเวนบอตแมนนะครับซึ่งก็ต้องมารอดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรเพราะว่ามิลานฤดูกาลนี้เนี่ยเก็บคลีนชีทไปแล้วห้านัดติดต่อกันนะครับแต่ว่าโรมาโยลี่เนี่ยจะย้ายออกจากทีมแล้วแหละในซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ครับทำให้ล่าสุดครับฟาบริโซโรมาโน่ครับระบุว่ามิลานเนี่ยขยับและที่จะปิดดีลของสเวนบอตแมนคนนี้เข้าสู่ทีมรอเพียงแค่ Here we go เท่านั้นเองนะครับแต่ว่ายังไม่บรรลุข้อตกลงครับในเรื่องของค่าตัวกับลิวแต่อย่างใดนะครับแต่ก็ดูแล้วบอตแมนเนี่ยน่าจะย้ายจากลิวไปยังสู่ถิ่นซานซิโร่ของ เอ ซี มิลานแหละครับผมมาปิดท้ายกันที่เรื่องราวของเจ้าของใหม่ของเชลซีกันหน่อยนะครับก็ครอบครัวริเกตนะครับก็เต็งจ๋าขึ้นมาแล้วครับในตอนนี้กับกลยุทธ์ใหม่นะครับทางด้านของแบทลอครับเทียนหนึ่งจากเชลซีนะครับผมก็ได้รายงานว่าเคนกริฟฟินเนี่ยได้บินมาแล้วครับมาที่ลอนดอนรวมไปถึงด้านของทอมริเกตและก็ลอร่าริเกตนะครับมาทำการพูดคุยเกี่ยวกับการซื้อขายทีมเชลซีนะครับเพราะว่าทางด้านของเชลซีเนี่ยก่อนนี้ครับได้กลุ่มทุนมาจากเจ้าของคลิฟแลนด์คาวาเลียใน เอ็น บี เอ นะครับแต่ว่าก็จะไปหากลุ่มทุนเพิ่มมาอีกนะครับเพื่อที่จะต้องการทำให้การซื้อเชลซีในคราวนี้เนี่ยราคามหาศาลมากครับ สามพันห้าร้อย ล้านหรือ สี่พัน ล้านปอนด์เลยทีเดียวครับในการซื้อคราวนี้ก็เรียกว่าต้องการนำเงินเนี่ยมามัดใจนะครับมีการพูดคุยกับทีมบริหารของเชลซีแล้วก็ต้องการมัดใจเหล่าแฟนบอลที่ยี้ No to Ricketts ก่อนหน้านี้นะครับผมก็ต้องมารอดูเลยครับว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไรคือทางด้านของ ริกเก็ตเองเนี่ยต้องการแบบว่ามีเงินเยอะๆเข้ามานะครับว่าเอ้ยซื้อสโมสรแล้วแล้วก็แบบอาจจะต้องการแบบเสริมทัพนักเตะในซัมเมอร์นี้แบบโหราคามหาศาลอาจจะแบบได้ตัวแบบดีแคนไลซ์ก็ได้ชูอาเมนี่มาหรือเปล่าหรือใครมาหรือเปล่าไม่รู้ก็เลยกลายทำให้ริกเก็ตตอนนี้นั้นกลายเป็นตัวเต็งขึ้นมานะครับแฟนเชลซีรู้สึกอย่างไรต้องการริกเก็ตไหมก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องของ StepGuru กันด้วยแล้วกันนะครับและนี่ก็เป็นข่าวของ Here We Go News by StepGuru โดยเซเว่นในวันนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สมัครใหม่ฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝาก หนึ่งร้อย รับ สองร้อย คืนค่าคอม ศูนย์จุดเจ็ด ทุกยอดเล่น ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำ เล่นเสียจ่ายครึ่ง at StepGuru